เชียร์ให้สุดไปเลย โลกต้องได้ยินเสียงเรา USA แคนาดาเม็กซิโกเรารักฝันให้ดังยิ่งกว่าเดิม รวมหัวใจไปด้วยกัน สู้จนลมหายใจสุดท้าย
ฟุตบอลโลกกำลังกลับมาแล้ว และนี่คือปีที่แฟนบอลไทยต้องไม่พลาดสักจังหวะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เชียร์ให้สุดฟุตบอลโลก 2026 and ภารกิจสู่ World Cup ที่นี่เราจะร่วมเดินทางไปสู่มหกรรมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก อัปเดตทุกวันเชียร์แบบมันที่สุด สไตล์แฟนบอลไทย ช่องนี้มีอะไรบ้าง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะจัดเต็มไม่มีกั๊ก อัปเดตข่าวฟุตบอลโลก 2026 ล่าสุด วิเคราะห์ทีมเต็ง ทีมม้ามืด เจาะนักเตะดาวเด่น ดาวรุ่งน่าจับตา Highlight และ Reaction จังหวะสำคัญ Tactical วิเคราะห์เกมแบบเข้าใจง่าย Fan Culture บรรยากาศแฟนบอลทั่วโลก Guide เชียร์เที่ยวสำหรับแฟนบอลที่จะบินไป USA และภารกิจพิเศษ ภารกิจแฟนบอลไทยสู่ World Cup เพราะเราจะไม่ใช่แค่ดู เราจะเชียร์แบบมีเป้าหมาย จุดเริ่มต้นของช่องนี้ไม่ใช่แค่เชียร์ฟุตบอล แต่คือความฝันของแฟนบอลไทยที่อยากเห็นคนไทยไปเชียร์แบบจัดเต็มในเวทีโลก และนี่คือภารกิจของเรา สร้าง community แฟนบอลไทยทั่วโลก ส่งแรงใจให้ทีมชาติไทยยกระดับสู่เวทีใหญ่ แชร์ความรู้ฟุตบอลให้เด็กไทยที่อยากเป็นนักเตะ ทำซีรีส์ Road to World Cup สำหรับเด็กและครอบครัว ไม่ใช่แค่ดูบอล แต่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยเห็นโลกใหญ่กว่าเดิม ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ รักฟุตบอล อยากเห็นธงไทยในฟุตบอลโลก อยากเชียร์แบบมันที่สุด สนใจบินไปดูที่อเมริกา อยากพัฒนาทักษะและความรู้เรื่องฟุตบอล งั้นที่นี่คือบ้านของคุณครับ มารวมพลังแฟนบอลไทยให้ดังไปทั้งโลก เราจะไม่เชียร์เงียบ แต่เรียกทั้งโลกให้รู้ว่านี่คือพลังแฟนบอลไทย ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เชียร์ให้สุดด้านล่าง เพื่อเตรียมเดินทางไปด้วยกัน บินไป USA ร่วมทำภารกิจแฟนบอลไทยในฟุตบอลโลก 2026 พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อม เสียงเชียร์จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ นี่คือเชียร์ให้สุดฟุตบอลโลก 2026 ภารกิจแฟนบอลไทยสู่เวทีโลก